สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สำหรับมื้อนี้จะกลับมาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย วันที่ 21 เดือน 7 2565 กับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลสรุปนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 20 เนาะจ้า อันนี้ก็บอกได้เลยว่าสุดปังอลังการเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายจ้า รอบเช้าเนาะจ้าจอยให้ 5 4 รูดจ้า ผลรอบเช้าจ้า บน 952 52 มาตรงๆเนาะจ้าเนาะพี่พี่ FC จ้า52ตรงๆเน้นๆจ้า มื้อนี้ถือว่าแบบพิเศษกันเลยทีเดียวเนาะจ้า52เข่าตัวเน้นเนาะจ้า52ตรงๆบนจ้าเด่นหารูดหามาจ้า2ตัวล่าง84 8448เข้าไปเต็มเต็มเนาะจ้าเนาะพี่พี่ FC จ้ารอบเช้านี้เด้งบนล่างเลยเนาะจ้า8448จ้าตัวเน้นเน้นเลยจ้า สำหรับรอบเช้าเนาะจ้าเด้งบนล่างเลยเนาะจ้าโอ้โหสุดปังอลังการกันเลยทีเดียวจ้า เด่น4ลูด4เข่าจ้ารอบบ่ายจ้า7 6ลูดจ้า ผลรอบบ่าย0 2 6 26เข่าไปตัวเน้นอีกเนาะจ้า2662เนาะจ้าเน้นเน้นจ้ารอบบ่าย2662เด่น6ลูด6มาจ้า2ตัวล่างออก58 58ลูดไปเนาะจ้าวันที่20นี่ถือว่าเข่าแบบเต็มเต็มเนาะจ้าเสาบ่ายแบบเน้นๆเนาะจ้าคำว่าเข่าแบบเน้นๆก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้วเนาะจ้าเนาะพี่ FC จ้า ใส่ไข่2ฟองกันเลยทีเดียวจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ FC ที่ยังติดตามหุ้นนิเคอิกับแอดจอยเนาะจ้ารับรองว่าแอดจอยสิบ่ทำให้ผิดหวังจ้าแต่ว่าถ้ามื้อใดแนวทางหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆจ้าเดี๋ยวเรามาต่อกันของวันที่21กันเลยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเข่ามีรุดผิดพลาดมองใดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถสวนทางกันได้เลยจ้า สำหรับมื้อนี้จ้ารอบเช้า จอยให้เด่นอยู่ที่7 6รอบเช้าจ้า7 6ลูด7มี70 72 74 75 79 60 64 67 68 69จ้า สำหรับรอบบ่ายมี09รูด เด่น0รูด0มี02 04 05 06 08จ้า เด่น9รูด9มี92 94 95 96 97จ้า ตัวเน้นจ้า รอบบ่าย 92 95 94 06 04 05 67 68 64 72 70 75เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1ติดตามเนาะจ้าจอยบอกขออีหยังมากมายจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังขอให้มาจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า